ครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่คุณผู้ชมของเราถ้าติดตามมาโดยตลอด ตอนนี้ต้องมีความสุขจากการที่สุขภาพดี และมีความสวยจากการที่ดูแลตัวเองนะครับ
อืม อืม
หน้านี้ระวังหน่อยนะคะ
ครับ
ร้อนลมหน้าแล้ง
<laughs> เอ๊ะแต่ผมว่าคนไทยชินแล้วนะ
ใบไม้แห้งล่วงลอย
อืม แต่ที่น่าสงสารคือเกษตรกรนะอาจารย์
ใช่
น้ำก็ไม่มีฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลด้วย
ถ้าฝนไม่ตก
แล้วบ้านเราเนี่ยแดดเนี่ยจัดมาก เพราะว่ามันมีรังสีอะไรที่มันทะลุทะลวงไอ้มลพิษลงมาเนี่ยนะฝ้าเฟอร์จะเกิดขึ้นก็ต้องหลบด้วย
ใช่ อ๋อพี่ไม่มีไม่มีครีมมังคุดติดอยู่หน้านี่ตลอดเวลา
หาวิธีป้องกันใช่ไหมฮะ อันนี้วิธีการอ่าเดี๋ยวต้องมาปรึกษาเคล็ดลับดู
อ่า ก็คือลงด้วยครีมมังคุดแล้วก็เสร็จแล้วก็มีครีมกันแดดทับซะหน่อยนึง
อ๋อ
หน้าพี่เนี่ยไม่มีวันที่จะไม่มีครีมกันแดด
ไม่ต้องมีฝ้าด้วยเอ
เออนะ
อนั่นก็เป็นวิธีการ
นี่พอเรามีความสุขทางใจกายเราก็สุขด้วยแต่ถ้ายามใดกายไม่สุขมันต้องแก้ไข
ครับ โอ้โหทรมานจริงๆ มันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญแล้วก็หงุดหงิดกวนใจทั้งตัวเองและคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นเรามีทางออกที่อาจจะเป็นแสงสว่างให้กับหลายๆคน ลองไปฟังกันดูครับ แพ้เป็นตั้งแต่เด็ก
ครับ
อายุเท่าไหร่ฮะ
ก็ตั้งแต่เด็กๆก็คืออนุบาลก็เริ่มเป็นแล้ว
อนุบาลเริ่มเป็นเลยแพ้อะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ก็เป็นพวกอ่าอากาศจะมี ร้อนหนาวหรือไม่ก็ฝน
ไม่ไม่ไม่คิดเหรอว่าถ้าออกกำลังกายแล้วเราจะร่างกายแข็งแรงภูมิแพ้เราจะหาย
คือถ้าตอนตอนเด็กๆสภาพไม่ได้เป็นแบบนี้
เป็นยังไงฮะ
มันหุ่นดีมาก
หุ่นดีมาก หมายถึงยังไงฮะ
คือถ้าเช็คประวัตินี่คือหุ่นเป๊ะเลย
อ่าฮะ
อ่าแต่พอพอเริ่มมีการทำงานเริ่มโตขึ้น
สมส่วน ครับ
เรื่องการทำงานการทำงานของผมคือจะทำงานอ่าเลิกดึก เลิกงานดึกกินข้าวไม่เป็นเวลา
อืม อันนี้กำลังจะบอกว่ากระเพาะถามหา
กระเพาะตามมา
รุนแรงแค่ไหนฮะโรคกระเพาะของของ
อ่าถึงขั้น ต้องเข้าโรงพยาบาลคือฉีดยาไปเลย คือยาหมอเอาไม่อยู่ คือกินยาปกติเนี่ยกินพอไปหาหมอเพราะว่านี้วันนี้ไปหาหมอ
อืม ครับ
ก็รู้สึกไม่ดีขึ้น อีกวันหรือสองวันก็ต้องฉีดยา
เป็นอยู่กี่ปีครับ
ประมาณ ห้าสี่ถึงห้าปีประมาณนี้
น่าจะควบมากับไมเกรนพร้อมๆกันไหม
พร้อมๆกันครับมาด้วยกันมีช่วงภาวะเครียดหรือนอนไม่พอหรืออย่างเงี้ยมาละ
อ่าฮะ อืม เอ่อภูมิแพ้ก็ต้องมียาพกเอาไว้
ใช่ครับใช่ครับ
ไปทำงานในห้างยังเป็นไหม
ก็ยังเป็นครับ ที่มันมันเจอพวกอ่ากลิ่นน้ำหอม
โอ้
ประเภทพวกอ่าที่ทำจาก
น้ำหอมบนตัวผู้หญิงหรือเปล่าฮะ
ดอกไม้ ที่มันเป็นทำจากดอกไม้อะครับคือกลิ่นกลิ่นที่สกัดมาจากดอกไม้น่ะผมจะหนักสักสุดเลยคือดอกกุหลาบ
อ๋อ
อ่า แล้วแบบเวลากลางค่ำกลางคืนเนี้ยต้นไม้กลางคืนมันจะผัดสารออกมาใช่ไหม
ครับ
ก็ก็จะเหม็นเหม็นมากอันนี้ก็จะปวดหัวมาก
อืม
ปวดหัวถึงขั้นแบบ ไม่อยากลืมตาเลยแบบ
ถ้าอย่างนี้สาเหตุของไมเกรนกับภูมิแพ้มีความสัมพันธ์กันไหมครับอาจารย์อภัยครับ
มันตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ภูมิแพ้นี่ก็คือระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองไว
อืม
กว่าคนปกติ
ครับ
ซึ่งคนปกติเนี่ยถ้าเจอฝุ่นเจออะไรเขาอาจจะรู้สึกหน่อยๆ อาจจะจามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็หายไป แต่คนที่ภูมิคุ้มกันระบบภูมิคุ้มกันที่ตอบสนองไวกว่าปกติเนี่ยมันจะเกิดอาการขึ้นมา
ครับ อืม
ในขณะที่คนปกติจะไม่เกิดอาการ
อ่าฮะ
ทีนี้ไมเกรนเนี่ยนะ มันก็อาจจะสัมพันธ์ก็ได้ ถ้าเขาเกิดแพ้กลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ากลิ่นบางกลิ่นก็ทำให้ปวดหัวได้นะ
ครับ
นะ
อ่า
ใช่
เพราะอย่างนี้ก็คือแพ้กลิ่นกุหลาบ
ครับ ครับจะหนักๆสุดคือกลิ่นกุหลาบ
อืมเสร็จแล้วทำยังไงดีฮะใครมาบอกว่า
ก็ อ่าพอดีมีพี่ท่านหนึ่งรู้จักกัน
ครับ
เคยทำงานร่วมกันมาก่อนแล้วเขาก็แนะนำ แนะนำมานี้แล้วเราลองมากินตัวสูตรสีเขียว
อืม
ฮะพอกินได้สักประมาณอาทิตย์ถึงอาทิตย์กว่าๆเนี่ย
ครับ
อ่าเรื่องของภูมิแพ้เวลาอากาศเปลี่ยนเนี่ยมันลดลง
อืม
อาการที่ว่าจะเป็นแบบจามหนักๆถึงขั้นเป็นไข้เนี่ย ไม่มี
ไม่มี
ครับแล้วก็พอไล่ไล่มาสัก สองสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เนี้ย
อืม
เรื่องโรคกระเพาะมันเริ่มดีขึ้น
จริงเหรอ
จริงครับ
ไม่น่านะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้แบบโอเวอร์นะคือไม่กินข้าวคือปกติผมจะกินข้าวกับเวลานั้นอยู่แล้ว
เออ ใช่บ่ายสอง
บางทีบางทีแบบอ่าเพื่อนร่วมงานมาไม่ทันหรือเราต้องอยู่ยาวไปอีกคือสี่โมงห้าโมงก็ยังต้องอยู่
สองมื้ออีกมื้อที่สอง ครับ
ก็ไม่เป็นไร
อื
อืมมันก็ยังอยู่ได้ครับ
ม ทุกวันนี้ทำงานได้ตามปกติ
อ่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำงานประจำแล้วปัจจุบันนี้มาประกอบกิจการ
ส่วนตัว
ค้าขายส่วนตัว
อ่า
ก็เลยมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ยังกินบิมอย่างต่อเนื่องแต่ปัจจุบันไม่ได้กินวันละสี่แล้วฮะกินวันละหนึ่งบ้างสองบ้างแล้วแต่
อืม อืมอืมอืม
อืมเพราะว่ากินกินก็มาระยะหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ
ครับอาการไม่มีมาเลย
บิมสูตรสีเขียวของเรา หากใช้ ตอนเช้าสองแคปซูลแล้วก็ก่อนนอนสองแคปซูล พบว่า จะไปสามารถปรับระดับเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ T regulator เพิ่มขึ้น และเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นเนี้ย จะไปปรับระดับของ ที เอช สอง อีกทีหนึ่ง ที เอช สอง ซึ่งมากเกินไปเนี่ยให้กลับสู่ภาวะปกติ และจากการที่ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกตินี้เอง อาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารจึงลดลงนะครับ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อาการบรรเทาลงนะครับในขณะเดียวกันการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ย ยังไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไปจัดการกับเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งคือ Helicobacter pylori ซึ่งเกาะกินอยู่ตามตามผนังลำไส้ของเราด้วย ก็ทำให้อาการอักเสบนั้นลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยการ ทำงานลักษณะอย่างนี้ ผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนคุณภาพจึงดีขึ้นอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วครับ